สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ร้านขาหมูนายพลนะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมคลองสามคลองหลวงปทุมธานี เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดของที่นี่ ใครมาแล้วห้ามพลาดเลยนะ เขาจะมีทั้งตัวขาหมู มีคากิ มีหางหมูทอด มีขาหมูเยอรมัน แล้วราคานะถูกมากๆเลยคากิสามขาร้อยนะคะ ขาพะโล้เนี่ยขาละร้อยห้าสิบ วันนี้วันนี้เตรียมมาอย่างละเท่าไหร่กันบ้างคะ
ตอนนี้เอามาอย่างละร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ อันไหนขายขายหมดแล้ว นี่คือที่เหลือเท่านี้แล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ยังมีอยู่ที่ยังทอดไม่หมดนะพี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ค่ะ ไอตัวขาหมูเยอรมันยังเหลืออยู่
ครับยังมีอยู่ยังไม่ทอดทยอยทอดขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่น่าทานมากค่ะ อ่ะให้ดูนี่ที่ที่ถ่ายอยู่นี่นะคะขาหมู
ส่วนอันนี้ก็มาอย่างละร้อยห้าสิบขาครับ
ขาแบบว่าสวยคัดมา
ครับ อันนี้เป็นขาหมูซีพีครับพี่ ขาซีพี
โห น่าทาน
เป็นขาหมูของ ซีพีด้วยนะ
มาตรฐานนะครับ
เป็นขาหมูที่เขาคัดมาแล้ว
ร้อยห้าสิบนะ
อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาก็ร้อยแปดสิบ
เนื้อเห็นเลยว่าเนื้อมันจะแบบเนื้อเด้งๆนะ ถ้าบอกว่าคากิ คากินี่สามขาร้อย ใครที่ชอบคากินะ ไม่พลาดนะนี่ร้านนี้
นู่นขาหมูเยอรมันอยู่นู่น
มาเลย จัดไหมจัดไหมร้านนี้
ร้านเนี้ยโอเคอยู่
โอเค
ร้านพี่ชายผมเอง
นั่น <laughs>
เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตะละ
อ่า
ขาหมู
อร่อย
อ่
เยอรมัน ขาหมู
เนี่ย
า
อันเนี้ยเลยเนี่ย
เยอรมันอยู่นู่น
นี่
ผมซื้อไปกินอยู่
ขาหมูเยอรมันอย่าพลาดนะ อร่อยมากใช่ขาหมูเยอรมันน่ะ
อย่าพลาดร้านเนี้ยอันเนี้ยอร่อยมาก อืม เนี่ย ร้านพี่ชายผมเองครับ
ขาหมูนายพลนี่ มาแล้วต้องมาสั่งไว้เลยนะคะ ขาหมูเยอรมัน สองร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ สวยมาก ไปทานกับน้ำจิ้มน่ะ แซ่บๆ อร่อยเลย คือร้านนี้อร่อยทุกอย่างแหละ ลูกค้าติดแล้วด้วย ใครที่มาซื้อของตลาดพี่ญาคนรุมนะ ต้องมานะ น้ำจิ้มนะ จัดจ้านแซ่บมาก
และเป็นนายพลจริงๆหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นชื่อผมครับ
เป็นชื่อจริง
อ๋อ
ถ้าใครจะสั่งก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า สอง เก้า หก สาม สอง นะคะ
จะสั่งไปไปไปขายก็ได้ไปออกงานก็ได้
ออกงานได้
หรือว่าบางคนก็ไปหุงข้าวไปตักขายได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปต้มแล้วหุงข้าวเดียวก็ได้อาชีพแล้ว
ก็คือพร้อมไปเลย
พร้อมไปเลยครับ มามามารับได้ที่นี่เลยครับ พี่จะเอากี่ขาก็มารับได้เลย
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าแบบว่ามาเอาทีเป็นสิบขายี่สิบขา ก็มีที่เขามาเอาไป
ค่ะ มันจะมีเป็นราคาส่งก็คือ
ก็ราคานี้เลยครับพี่ราคาใช่ใช่
ราคานี้เลย
ราคานี้ก็ถูกมากแล้วนะคะ
ใช่ถ้าเกิดพี่ไปซื้อที่อื่นก็สามร้อยกว่าบาทครับผม
ค่ะ มาเลยนะ ใครจะหาอาชีพนะ ทำไม่ต้องไปทำขาหมู ไม่ต้องไปทำต้มคากิ ไม่ต้องไปทำแล้วขาหมูเยอรมันนะ มาซื้อตรงนี้จบเลย แล้วก็ไปตั้งแผง ไปตั้งร้านขายได้เลย ง่ายๆเลย แล้วมันน่าทานด้วย
ที่นี่ขายเนี่ยราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ
ใช
ของดีราคาถูกก็คือพี่ญาคนลุมการันตีอยู่แล้วนะคะ
่ ค่ะ มาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
โดนใจไทยแลนด์